หมูสับปลาเค็มทอด หมูสับเนี่ยก็ ซื้อมาจากตลาดนะครับว่า เอาแบบมี ติดมัน ปลาเค็มนี่ก็จะเป็น ปลาอินทรีเค็มนะครับวันนี้ก็2 ชิ้นเลยเดี๋ยวปลาอินทรีเค็มเนี่ยเราก็จะไปทอดก่อนให้เขาหอมๆทอดปลาอินทรีเค็มก็น้ำมันไม่ต้องเยอะเท่าไหร่นะครับ น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่ปลาลงทอดเลย ปลานี่ครับไม่ต้องทอดไฟแรงนะครับไฟอ่อนๆนี่ ตอนนี้กลิ่นปลาเค็มก็ หอมหวนเตะจมูกมากเลยนะครับ ปลาเค็มของเราเนี่ยนะครับนี่นะครับทอดให้แบบ แห้งเกรียมแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับก็จะ หอมมากเลยนะครับแบบนี้นี่ ใช้ได้แล้วพอเลยพอได้ปลามาแล้วเราก็จะแกะเอาแต่เนื้อ ก้างก็ไม่เอา ร่อนมันเลยแบบนี้นะครับ ชึบ เรียบร้อย ง่ายมาก ปลาเค็มเนี่ยเราก็จะเอามาใส่ในหมูสับเลย ก็ มาเป็นแบบชิ้นๆอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปขยี้พร้อมๆกันทีเดียว กระเทียมพริกไทยรากผักชีที่โขลกรวมกันแล้วใส่ไป ซอสหอยนางรมนี่ก็จะเพิ่มความเข้มข้น ช้อนเดียวพอนะครับเพราะว่าปลาเค็มเขาก็เค็มอยู่แล้ว น้ำตาล แป้งข้าวโพดนี่ก็จะทำให้หมูของเราเนี่ยครับเหนียวเกาะกันนะครับว่า1 ช้อน น้ำเปล่านี่ก็ใส่ไปนิดหน่อยนะครับเพื่อให้เขาเนี่ยหมูของเรา นุ่มนวล ปลาเค็มนี่ก็ ไม่จำเป็นที่จะต้อง ให้เขาแหลกละเอียดนะครับก็เนี่ยครับก็จะได้กัดเข้าไปจะได้เจอเนื้อปลาเค็มบ้างนะครับก็ ขยี้ขยี้ไม่ต้อง ขยี้มาก เข้ากันดีแล้ว ก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันเยอะๆรอไว้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมา ปั้นกัน ปั้นและทอด การปั้นทอดนี่ก็ขออนุญาตใช้มือเปล่านะครับนี่นะครับ ก็มือเราไปจุ่มน้ำนิดหน่อยนะครับแล้วก็ปั้น ก็เหมือนกับปั้นทอดมันนะครับแบบนี้ นี่ บางๆโอเคเสร็จแล้วก็ทอดเลย นี่นะครับก็ปั้นทีละลูก ก็จะทอดให้ หมูทอดของเราเนี่ยสีเหลืองสวยงามเลยนะครับ อย่างนี้นะครับแต่อันนี้ได้หน้าเดียวนะครับอีกหน้าหนึ่งยังครับ ทอดต่อ นี่นะครับให้เหลืองแบบอย่างนี้เลยนะครับใช้ได้แล้วก็พอเลยแล้วก็จะ พักสะเด็ดน้ำมันสวยงามมาก หมูสับปลาเค็มทอดพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็จะมีเครื่องเคียงนี่นะครับ หอมแดงซอยแล้วก็พริกขี้หนูซอยนะครับ นี่ก็ มีเป็นเผ็ดๆนะครับแบบนี้ หมูสับปลาเค็มทอดขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ มาพร้อมกับสายฝนเลยนะครับ จะเป็นกับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ได้นะครับอันนี้ก็ โอ้โหไม่รีรอ เครื่องเคียงนะครับเครื่องเคียงครับ ก็จะแบบ นี่นะครับก็จะมีหอมแดง แล้วก็พริกขี้หนูซอยนะครับ <laughs> เอาไม่หอมแดงหอมแดงดีกว่าหอมแดง พริกขี้หนูไม่สู้ไม่สู้ เป็นไงครับเป็นไงครับ โอ้ พริกขี้หนูนะครับพริกขี้หนูครับ มา ใส่หัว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 ครับไม่สู้ไม่สู้หอมแดงพอได้หอมแดงพอได้ หอมใหญ่ม่วง เด็กชายชานมนะครับบอกอยากกินด้วยอยากกินด้วย ไม่ได้นะครับไม่ได้นะ นี่ครับไปชิมเนื้ออย่างนู้นอีกครับไปชิมเนื้ออย่างนู้นอีก ชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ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 